จุกรูว่าไงเพื่อนรักเสี่ยยะครับผม พี่น้องบาวใต้ พี่น้องบาวสกลครับผม พี่น้องภาคใต้ครับผม MITSUBISHI TRITON งวดผ่อนทุก ห้าพันบาทครับผมรอๆเลยครับผม เบิงรถเลย MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า GLX นะครับ ปี สองพันสิบแปดรอ อียางลายไฟ ยางเทพๆเสี่ยยะเปลี่ยนให้ใส่งานยาวๆครับผม เอาไปลุยสวน เอาไปทำมาหากินครับผม เอาไปแก้ยางครับ นี่ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับผม ตะคงตะเข็บเดิมหมด รถสภาพป้ายแดงมาก ไม่สองหมื่นโลกุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ลอลอฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรประชาชนใบเดียวออกรถจบศูนย์บาทครับพี่น้อง ซื้อได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้ พี่น้องไม่ต้องเดินทางนะครับ บริการเฮ็ดสัญญาฮอดบ้านส่งรถฟรีฮอดบ้าน เกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนพ่อบ้านแม่บ้านรปภขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้ออ่าจัดจบศูนย์บาทโลดอ่าพี่น้องชาวสวนพี่น้องภาคใต้มาครับ เอารถไปเรียนทำมาหากิน หัวนงหัวน็อตเบอร์หมดครับผม ระบบความปลอดภัยโดยเบรก เอ บี เอส เครื่องแห้งๆ เครื่องนิ่งๆ กับ MITSUBISHI TRITON นะครับ สอง GLX ปี สองพันสิบแปด ราคาขายถูกๆเลย สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท พี่น้องเบิงเสี่ยยะอยู่แคปหน้าจอละลอ add ไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube เอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท เหลือขาย สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้อง ปีแรกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนผ่อน ห้าพันหกร้อย บาท หลังจากนั้นงวดผ่อน แปดพันหกร้อย บาทตลอดสัญญานะครับผม เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบสนใจนะครับ บอกว่าสนใจด้านล่าง เดี๋ยวเสี่ยยะทักไปหา ผู้ใดชอบพิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วมา เดี๋ยวซุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี แฟนเพจไปให้อีกเด้อครับผม แจ๋ว